ท่านก็ได้ค่ะ
น้องแพรได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ พี่มะยมสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยกมือโทษทีค่ะกับรายงาน กับกับรายงานสภาวะนะคะ คือพี่รู้สึกว่ามันไหลโฟชิลเบา เบาแล้วก็ มัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้แบบ ที่เห็นว่ามันเป็นมายาเป็นชั่วคราวไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบ มันเคยสลักสำคัญเป็นบุคคลสำคัญหรือแม้แต่ว่าเป็นที่เรายึดมั่นถือมั่นว่านี่มันเรียกว่าเราเนี่ยมัน ช่างเป็นอะไรที่มันแบบ ไม่มีมันเป็นมายาทุกอย่างเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยจน มันเหมือนกับ มันก็ยังมีแค่สถานีตรงเนี้ยแหละที่ที่เออมันจริงแต่ว่านอกนั้นมัน ช่าง หลอกของหลอกเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะ เท่านี้ค่ะ
แม้ตรงนี้ที่มันจริงมันก็จริงที่ชั่วคราวแล้วมันก็จะดับกลายเป็นขันธ์ห้าในอดีต แพรก็อนุโมทนากับพี่มยมนะคะในค่ำคืนนี้จิตพี่มยมโฟลว์แล้วก็เปิดจากการที่เราคุยกันจริงๆอนุโมทนาเลยค่ะเพียรไปด้วยกันอย่างนี้แหละ ไม่นาน
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ